กลับมาเรื่องพอร์ตการลงทุนต่อยังมีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อยค่ะเพราะว่าพี่มี่เองเนี่ยลงทุนทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นจีนใช่ไหมคะเลยอยากรู้ว่าวิธีการคัดเลือกสองหุ้นเนี่ยมันต่างกันไหมคะ หุ้นไทยกับหุ้นจีน
ต่างกัน ต่างกันเหมือนกันครับคือจริงๆอ่าเวลาเราจะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องเลือกกลยุทธ์ที่เราได้เปรียบนักลงทุนคนอื่นๆใช่ไหมครับอย่างหุ้นไทยเนี่ยอ่าผู้เล่นในตลาดก็อาจจะมีกองทุนมีต่างชาติมีใครก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราจะได้เปรียบเขาแหละสมมุติว่าคนคนหนึ่งที่ลงทุนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยสมมุติว่าอ่าเราลงทุนหุ้น
ค่ะ
After You สมมุตินะ อ่าฝรั่งเขาคิด After You คืออะไรวะอร่อยหรือเปล่าวะแต่ถ้าเราพูด after you เนี่ยในสมองเราจะรู้รสชาติเลยนะว่าอร่อยไหมหวานไหมคู่แข่งเป็นใครคู่แข่งไม่อร่อยหรอกสู้เขาไม่ได้เพราะนั้นเวลาเราเลือกลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยเราจะลงรายละเอียดได้มากกว่าเราจะเข้าไปขุด
อืม
detail ได้มากกว่าเราสามารถจะโทรไปสัมภาษณ์อ่าโทรไปขอข้อมูล ไอ อาร์ หรือว่าไปร่วมงาน Opportunity Day ไป Company Visit ได้ดีกว่าหุ้นไทยเนี่ยผมก็จะมักจะเลือกหุ้นที่ตลาดยังไม่รู้ในปัจจัยบางอย่างยังไม่ให้ราคาในเรื่องบางเรื่องเช่นมันอาจกำลังมี Product ใหม่ที่ได้รับความนิยมสูงมากแต่ไม่มีใครพูดถึงอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเลือกหุ้นแบบนี้เพราะมันมีโอกาสที่จะได้ upside สูงกว่าแต่หุ้นจีนเนี่ยเนื่องว่าผมก็เคยใช้กลยุทธ์แบบเดียวกับหุ้นไทยไปลงทุนนะครับสรุปว่าเจ๊งนะฮะเวลาเราไปเอาเลือกหุ้นชื่อแปลกๆนะครับแล้วเราลงทุนไปเนี่ยมันแปลกไปเลยนะครับมันแปลกแปลกไปเลยอ่ะเหมือน ผมเคยลงทุนหุ้นซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรียญฮัว เหรียญฮัวซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับพีอี
เหรียญหัว
ก็ต่ำนะครับ พี อี สักผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมไปซื้ออาจจะสิบเท่าหรือสิบเท่านิดๆอ่าเราก็คิดเอาเองว่าเดี๋ยวเหรียญฮัวมันจะต้องแบบขยายสาขาแล้วยิ่งใหญ่แบบเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยเราก็คิดของเราเองนะครับสุดท้ายมันมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าประเทศจีนมันดันมีโครงสร้างพื้นฐานอีกแบบนึงแล้วมันไปซื้อขายออนไลน์กันนึกออกไหมครับคือเขาไม่ได้อยากจะซื้อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นมันก็ไม่สามารถจะทำกำไรอย่างที่เราคาดหวังได้ผมก็เลยเปลี่ยนไอเดียใหม่ว่าต่อไปผมลงทุนหุ้นต่างประเทศอะผมไปฟังคุณตันภาสกรนที
อืม
ก็คุณตันเขาไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งนะครับแต่เขาพูดเรื่องอื่นนะไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นเลยนะแต่ฟังเสร็จแล้วผม get idea เขาบอกเวลาเขาซื้อที่ดินเขามีหลักง่ายๆเลย คือเขาพูดให้ใครฟังปุ๊บอะทุกคนต้องรู้เลยว่าที่ดินแปลงนั้นอยู่ไหนนึกออกไหมเขาต้องบอกว่ามันอยู่ริมถนนทองหล่อไงเลี้ยวเข้าไปเอกมัยซอยเจ็ดอะไรประมาณนี้ทุกคนต้องอ๋ออยู่ตรงนี้เขาจะไม่บอกเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาจะไม่เอาผมก็รู้สึกว่าเออใช่ อะไรที่เรารู้ไม่ชัดเนี่ยเราต้องเอาหุ้นต่างประเทศที่พูดออกไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องรู้เลยไม่ต้องอธิบายเลยผมก็เลยปรับพอร์ตเป็นลักษณะหุ้นใหญ่ว่าอ่ะตัวที่ผมมองเห็นอนาคตไกลๆเพราะผมเชื่อว่าหุ้นพวกนี้มันเป็นประเทศใหญ่ที่จะมี flow จากต่างประเทศไหลเข้าไปเยอะต่างประเทศมันคิดเหมือนผมแหละกองทุนต่างประเทศมันคงไม่ไปซื้อหุ้นแบบ เล็กๆอ่ะเน็ตจอยหยีขาอะไรเงี้ยมันก็ต้องซื้ออะไรที่แบบเสี่ยวมี่ใช่ไหมฮะมันต้องซื้ออะไรที่แบบว่าอ่าอาลีบาบา
รู้จัก
เจ ดี ดอท คอม อ่า Tencent อะไรเงี้ยผมคิดแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าประเทศมันมี potential และมีรันเวย์ยาวๆอ่ะไม่เป็นไรเลยเราซื้อตัวใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่ในโลก tech เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนที่ปีเตอร์ลินเคยพูดสมัยก่อนว่าหุ้นที่มันใหญ่แล้วมันไปต่อสิบเท่าไม่ได้สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับแต่มันอยู่บนโลกใหม่ที่มันเป็นแพลตฟอร์มโลกของ business ที่เป็นดิจิทัลเนี่ยเราเห็นหุ้นขนาด Google Facebook หุ้นที่มันใหญ่มากๆอย่าง Apple ยังโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างมันมันเหมือนช้างเต้นระบำได้ตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพนี้มันก็เกิดที่ประเทศจีนเหมือนกันเพราะนั้นเราเลือกตัวใหญ่ๆที่มันมี
อืม
outlook ดีๆและโตได้ไกลๆเนี่ยถือสบายใจกว่านี่ขนาดเลือกตัวใหญ่นะครับนอนหลับไปยังสะดุ้งไปเปิดมาโอ้โหลบ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเล็กๆมันลบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันลบแรงกว่าเยอะนะ
อืมอืม แล้วหุ้นใหญ่ๆที่พี่มี่ว่าบอกได้ไหมว่าเป็นแบบกลุ่มไหน
ก็จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม tech นะครับผมก็มีมีตั้งแต่ทุกที่ที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละครับพวก Tencent นะครับ Alibaba Xiaomi นะครับสนามบินปักกิ่งแล้วก็กล้อง Hikvision อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันมีอนาคต คือส่วนใหญ่ผมจะกำหนดธีมมาก่อนว่าผมอยากจะลงทุนเรื่องอะไรอ่ะอย่างเสี่ยวมี่ผมสมมุตินะครับเสี่ยวมี่เนี่ยตอนแรกๆผมก็รู้สึกว่ามันก็คือบริษัทขายมือถือแต่พอไปไปมาๆเราเริ่มซื้อหม้อหุงข้าวเขาเราเริ่มซื้อเครื่องฟอกอากาศเราเริ่มซื้อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วผมดูทิศทางของบริษัทเขาเนี่ยเขาจะไปเหมือนโตชิบ้าหรือชาร์ปหรืออะไรอย่างนี้แน่ๆหมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาคงทำทุกอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในความคิดผมนะเขาคงทำมาหมดและเป็น smart อ่า ไอ โอ ที หมายถึงว่าต่อแอปรู้การใช้งานนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งไอ้ตลาดเนี้ยมันถึงรอบแล้วแหละผมว่ามันถึงรอบที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ากำลังจะเสียแชมป์ให้กับคนที่ทำ Internet of Things ได้ดีเพราะว่าทุกอย่างต้อง smart ถูกไหมครับต่อไปเปิดเครื่องฟอกอากาศเปิดนู่นเราอยากเปิดผ่านมือถือแล้วแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะตกขบวนไหมเพราะตอนนี้ยัง กระโดดเข้ามาใน ไอ โอ ที ไม่ค่อยเก่งแต่เสี่ยวมี่นี่คือเขาทำไว้ครบหมดแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยมันเหมือนเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ใหญ่ๆเราเหมือนเราซื้อบริษัทโทรศัพท์มือถือเหมือนเราซื้อบริษัทที่กำลังจะขยับไปทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยการ leverage แบรนด์ถ้าเราฟังฟังข่าวดีๆเขาจะไปทำรถยนต์ไฟฟ้าด้วย
อืม Xiaomi อะเหรอคะ
อ่าเสี่ยวมี่ก็จะลงทุนไปเกือบ
อืม
สี่ห้าหมื่นล้านถ้าเขาทำรถทำรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมส่วนตัวนะครับผมคิดว่า
อืม
มันอาจจะมีเครดิตดีกว่ารถจีนหลายยี่ห้อ สมมุติสมมุตินะเราไม่รู้จักเนี่ยแล้วรถจีนมายี่ห้อ อ่า บี วาย ดี อย่างเงี้ยในบางประเทศมันก็งงๆนะมันคืออะไรว่า บี วาย ดี อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอ่ามาเป็นชื่ออะไรที่มันแปลกๆ Great Wall Motor Haval อย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นชื่อเสี่ยวมี่เนี่ยอย่างน้อยเราทุกคนในโลกมันเคยใช้โทรศัพท์มือถือเคยรู้ถึงคุณภาพใช่ไหมครับมันก็มีแนวโน้มที่แบรนด์เนี้ยอาจจะไปตีตลาดโลกได้ง่ายกว่าแบรนด์จีนซะอีกอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมมองดูแล้วแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่หลายอย่างเนาะใน
อืม
Market Cap เท่านี้แต่ทุกคนตีว่ามันคือบริษัทขายมือถือทั้งนั้นจริงๆเขาทำหลายอย่างเขาปล่อยกู้ด้วยครับหลายคนอาจจะไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาพยายามเอา
ค่ะ อืม
Data ทั้งหมดที่เขาเก็บได้จาก Internet of Things กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาเป็นตัว Credit Scoring หลายๆคนก็จะไม่รู้ที่เขาบอกว่าคนที่ชอบปล่อยให้โทรศัพท์มือถือแบตหมดบ่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบมีโอกาสเบี้ยวหนี้สูงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อ้อ ประเมินจากตรงนี้เหรอคะ
อ่าเขาก็ประเมินจากอะไรจริงๆมันมีเรื่องราวอย่างนี้ผมผมเคยไปฟังเรื่อง
เออ
Data Analytics นะครับเหมือนว่าคนที่ซื้อตู้เย็นใบใหญ่จะมีแนวโน้มเบี้ยวหนี้น้อยกว่าตู้เย็นใบเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าคนที่ซื้อทีวีขนาดใหญ่จะมีแนวโน้มที่เบี้ยวหนี้น้อยกว่าคนที่ซื้อทีวีขนาดเล็กในในขณะที่รายได้และทุกสิ่งเท่าๆกันเพราะเขาบอกคนที่ซื้อทีวีเล็กหรือตู้เย็นเล็กเนี่ยคืออาจจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวอาจจะเป็นคนโดดเดี่ยวแตกแยกนิดนึงพวกนี้อาจจะไม่มีความรับผิดชอบมากเท่ากับคนที่ซื้อทีวีขนาดใหญ่หรือซื้อตู้เย็นใบใหญ่แปลว่าต้องดูแลลูกดูแลภรรยาดูแลคุณพ่อคุณแม่คนแบบนี้มันน่าจะมีแนวโน้มมีความรับผิดชอบอ่ะมันก็มีวิธีคิดเยอะแยะครับที่ผมผมฟังมามันก็สนุกดี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออ นั่นน่ะสิคะ แต่พี่มี่คะ เมื่อกี้เท่าที่ฟังมา ที่จริงแล้วเทคนิคเฟ้นหาหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือว่าหุ้นจีนน่ะ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันที่แพรฟัง ก็คือต้องเป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบ ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ก็คือหุ้นไทยเองเนี่ยเป็นหุ้นกับ สำหรับคนที่ยัง หรือตลาดเนี่ยยังมองไม่เห็นโอกาสเท่าไร อาจจะเป็นหุ้นเล็กหน่อย
อืม
ตลาดยังไม่เห็นโอกาส แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นจีนเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่คนรู้จักแล้ว ค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
พี่มี่คะ ประเทศจีนแล้วค่ะ ประเทศไหนอีกบ้างที่พี่มี่สนใจคะ
ก็จริงๆอเมริกานี่ผมสนใจดูอยู่เพียงแต่ว่ายังไม่เคยไปลงทุนจริงๆจังๆนะครับที่สนใจลงทุนในอเมริกาเพราะมันชอบมี business model ใหม่ๆเยอะมากเลย
อืม
เช่นอ่า buy now pay later มีอ่าอะไร DoorDash ใช่ไหมครับมีระบบอะไรใหม่ๆเยอะแยะขึ้นมาทุกวัน Roblox อะไรเงี้ย Metaverse คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ใหม่เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ามันต้องมาจากอเมริกาเพราะฉะนั้นการศึกษาหุ้นอเมริกาเนี่ยมันเหมือนการเตรียมพร้อมไว้ก่อนไม่ว่าคุณจะลงทุนไม่ลงทุนเนี่ยแต่คุณเห็นอนาคตก่อนคนอื่นละคุณอาจจะเอาองค์ความรู้ตรงนั้นมา apply ลงทุนในหุ้นจีนก็ได้หรือลงทุนในหุ้นไทยก็ได้หรืออาจจะเจอโอกาสจริงๆแล้วคุณคิดว่าคุณเข้าใจเนี่ยอาจจะลงทุนตรงๆที่อเมริกาเลยก็ได้เพียงแต่ผมเองผมอาจจะยังไม่มั่นใจว่าคนที่อเมริกาผมรู้สึกว่าทุกคนมันเก่งอ่ะเสือสิงห์กระทิงแรดอ่ะเป็นตลาดของคนฉลาดอ่ะถ้าเราไม่ฉลาดพอเนี่ยเราเข้าไปเราอาจจะตกเป็นเหยื่อแต่ก็ศึกษาครับแล้วก็มีเวียดนามเวียดนามนี่ก็มีลงทุนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เยอะมากก็ซื้อตามเพื่อนที่รู้จักกันเขาเชียร์มาก็ซื้อติดๆไว้อะไรเงี้ยซึ่งก็ก็เหมือนอาจารย์นิเวศครับเขาบอกว่ามันเป็น
อืม
playbook เล่มเดิมก็คือเล่นเหมือนเมืองไทยเลยว่าเขาเป็น the next Thailand Thailand เคยโตยังไงเราก็หาซื้อแบบนั้นแหละที่เวียดนามสนามบินไทยเป็นยังไงสนามบินเวียดนามก็มีทางด่วนไทยทางด่วนเวียดนามก็มีอะไรแบบนี้นะครับบริษัท dealer ขายรถเวียดนามก็มีอะไรแบบนี้ก็มีมีลงทุนอยู่ สามสี่ ประเทศนี้ครับผม
ค่ะ